ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอฟ เอช Auto Review แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราขอนำเสนอรถถังเบาสัญชาติอังกฤษที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ ด้วยความสามารถในการลาดตระเวนที่โดดเด่นและความคล่องตัวระดับสูง นี่คือ FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion รถถังเบาที่ถูกพัฒนาใหม่ภายใต้โครงการ Scorpion ยี่สิบเอ็ด เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่และอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยประเทศไทยมีประจำการอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน และกำลังอยู่ในช่วงการปรับปรุงสมรรถนะให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ได้รับการพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยบริษัท Alvis Vehicle แอล ที ดี จากสหราชอาณาจักรภายใต้กลุ่มรถรบทหารราบลาดตระเวนแบบล้อตีนตะขาบ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ซี วี อาร์ ที จุดเด่นของมันคือขนาดที่เล็กน้ำหนักเบาและความเร็วสูงซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนเป็นอย่างยิ่ง รถถังรุ่นนี้เข้าประจำการในกองทัพอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และสร้างชื่อเสียงในด้านความเชื่อถือได้ ความอเนกประสงค์และการผสานพลังการยิงกับความเร็วได้อย่างลงตัว น้ำหนักของ Scorpion อยู่ที่ประมาณ แปด ตัน ซึ่งเบาพอสำหรับการลำเลียงทางอากาศหรือทางรถไฟ และสามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัวแม้ในพื้นที่ทุรกันดาร รถถังนี้มีลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับบัญชาพลปืนและพลขับซึ่งออกแบบมาเพื่อความรวดเร็วในการปฏิบัติงาน หนึ่งในจุดเด่นของมันคือโครงสร้างที่เตี้ย ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่เป็นเป้าหมายง่ายๆบนสนามรบ FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ แอล สองสาม เอ หนึ่ง ที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด เช่นกระสุนระเบิดแรงสูงกระสุนควัน และกระสุนต่อต้านบุคคลพร้อมด้วยปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับป้องกันตนเองจากทหารราบหรือยานพาหนะเบา การที่ประเทศไทยเลือกใช้ FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ช่วยเสริมขีดความสามารถด้านการลาดตระเวนและยุทธวิธีเบาของกองทัพ รถถังเหล่านี้มีบทบาททั้งในภารกิจฝึกซ้อม การลาดตระเวนชายแดน และการสนับสนุนทางยุทธวิธีในพื้นที่หลากหลายทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะถูกใช้งานมานานแต่รถถังรุ่นนี้ก็ยังคงมีคุณค่าและมีศักยภาพอย่างยิ่งในภารกิจทางทหารของไทย เพื่อให้สอดรับกับความต้องการในสนามรบยุคใหม่ กองทัพไทยได้ดำเนินโครงการ Scorpion ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการอัปเกรดระบบต่างๆของรถถังรุ่นนี้ โดยเน้นด้านสมรรถนะการเคลื่อนที่ การยิงและระบบควบคุมต่างๆ เครื่องยนต์เบนซินเดิมถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดน้ำมันและมีกำลังมากขึ้น ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มความทนทานในพื้นที่ทุรกันดาร การพัฒนาอีกด้านหนึ่งคือระบบควบคุมการยิง รถถัง Scorpion ยี่สิบเอ็ด ได้รับการติดตั้งระบบกล้องตรวจจับด้วยอินฟราเรด กล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะซึ่งช่วยให้สามารถยิงเป้าได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมทั้งมีการติดตั้งระบบสื่อสารดิจิทัลสำหรับการติดต่อสื่อสารกับหน่วยรบอื่นๆ แบบเรียลไทม์ ในด้านการป้องกันรถถังรุ่นใหม่นี้ติดตั้งเกราะเสริมภายใน เช่นแผ่นป้องกันแรงระเบิดภายในตัวถัง โดยไม่กระทบต่อความคล่องตัวของตัวรถ บางรุ่นยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมภายนอกตามภารกิจเฉพาะ และมีการปรับปรุงเครื่องยิงระเบิดควัน เพื่อสร้างม่านควันป้องกันการตรวจจับจากกล้องหรือระบบตรวจจับด้วยความร้อน ขนาดเล็กของ Scorpion เป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งมันสามารถเคลื่อนที่ได้ในซอยแคบ ป่าเขาหรือเขตเมืองที่รถถังหลักขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ด้วยความเร็วสูงและความยืดหยุ่นสูง รถถังนี้สามารถใช้ในการโจมตีแบบฉับพลัน การลาดตระเวนเชิงรุกหรือสนับสนุนภารกิจของทหารราบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนภายในรถถัง Scorpion ยี่สิบเอ็ด ได้รับการปรับปรุงเพื่อความสะดวกสบายของลูกเรือ รวมถึงเบาะนั่งใหม่ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ฉนวนกันเสียงแอร์และกันความร้อนระบบควบคุมที่จัดวางใหม่เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์และความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะในตำแหน่งคนขับและพลปืนที่สามารถใช้งานระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลได้อย่างง่ายดาย โดยรวมแล้ว FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion อาจเป็นแพลตฟอร์มจากยุคสงครามเย็น แต่ด้วยการอัปเกรดผ่านโครงการ Scorpion ยี่สิบเอ็ด มันได้กลายเป็นรถถังลาดตระเวนที่คล่องแคล่วและทันสมัย พร้อมปฏิบัติภารกิจในยุทธบริเวณที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าการปรับปรุงระบบเดิมที่มีอยู่ให้ทันสมัย เป็นแนวทางที่คุ้มค่าและยั่งยืนมากกว่าการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ใหม่ทั้งหมด ความสามารถในการปรับตัวและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ คือสิ่งที่สะท้อนถึงยุทธศาสตร์อันชาญฉลาดของกองทัพไทย รถถัง Scorpion ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้พร้อมแล้วสำหรับอนาคต และยังคงเป็นส่วนสำคัญของพลังรบในสนามรบสมัยใหม่ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับรถถัง เทคโนโลยียานยนต์และการทหารเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่อง FH Auto Review เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของเรา